ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครับสิมาเฮ็ดเมนูครับอ่อมเอี้ยนครับ ที่เราไปแทงมาเมื่อวานนี้ครับได้สามตัวครับ อันดับแรกครับตำพริก พริกแห้งนะครับ กับตะไคร้ครับตำใส่กัน แล้วก็เอาต้นหอมครับ หัวหอมแดงก็เลยครับตำใส่กันครับตำผสมกันบ่มีหอมแดงเราก็ตัดหัวต้นหัวหอมเฮานี่ละตำใส่กันครับให้มันเข้ากันครับ จากนั้นครับค้างน้ำขึ้นครับ น้ำร้อนครับ เครื่องที่เราตำแล้วครับเราก็ตักลง น้ำเดือดจักหน่อยครับ ตักเครื่องที่เราตำลงครับ นี่ โอ้ น้ำแดงจึ่งขึ่ง แบบเป็นตาเผ็ดครับพี่น้อง มาคนคนคนจักหน่อยครับ จากนั้นครับเอามะเขือลงครับ มะเขือ ปาดปาดผ่าดีๆครับ เอาลงก่อนเพราะว่ามะเขือนี่มันจะสุกยากแน่ครับ นี่ ปาดเป็นสี่ส่วนนะครับเด้อ มะเขือหน่วยหนึ่งก็ปาดผ่าเป็นสี่ส่วน แล้วแต่มักครับ นี่ครับ ปลาแดกครับ ปลาแดก ปลาแดกบ้านของเฮา เอาลงครับ น้ำปลาแดก ลงให้มันหอมครับ เบิ่งนะครับ ขั้นตอนสำคัญ ไผเฮ็ดตามก็ได้ครับ แซ่บ สมุนไพรบาด สมุนไพรไม้อ้อ ชาเขียวของเฮา หัวเราะ เอาลงไปครับ แล้วก็ซอยซอยซอยก่อนนะครับ มันจั่งสิพอดีคำครับ เวลาซด คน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 ใส่กัน โอ้ จักหน่อยบาด คอแห้ง ซดน้ำบ่วางซ้อน นี่ครับ วัตถุดิบของเฮาสำคัญครับ ตอนเอี้ยนครับ มีแต่ตัวใหญ่ครับ เมื่อวานไปแทงมา รุ่นบิ๊กครับ สามตัว หั่นเป็นชิ้น พอดีคำ เอาลงไปเลยครับ น้ำเดือดๆครับ อย่าไปคนนะครับเด้อ เอาไว้ซ่ำมันละ ให้มันเดือดซะก่อน ให้ตอนเอี้ยนสุกบาดนี้ ต่อไปครับ อันผัก มีผักไส่ แล้วก็ผักกันตงเนาะครับเนาะ เอาลงก่อนครับ นี่ มีแต่แนวแซ่บๆครับ เพราะว่ามันต้องใส่ผักหลายๆ ผักชีลาวครับ กับต้นหอมครับ ใส่ลงไปครับ เบ้ย กดผักละบาด ต้องใส่ผักหลายๆครับ อ่อมนี่มันจั่งสิแซ่บ กดกดกดเน็กลงครับ เอาทัพพีกดลง กดลง คน ให้มันลงไปทางใต้ครับ แต่ผักกันตงก็แซ่บแล้วครับ สิหวานไปด้วย เข้าครับ ขมๆกับผักไส่ครับจักหน่อย โอ้ย หอมปลาแดกห่วยๆครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เตรียมไว้ถ่าเลยครับ นี่ผักอีเลิศครับ ขาดบ่ได้ เอาลงไปครับ ของเฮา หรือว่านางเลิศเนาะครับเนาะ มันสิได้ออกหอมกลิ่นอ่อมครับ ขาดบ่ได้ ผักนางเลิศ ผักอีเลิศนี่แหละ คุณเลิศ ข้าวคั่วครับบัดนี้ นี่ข้าวคั่ว คั่วหอมๆ เสียลงไปหลายๆ ครับ ให้น้ำมันสิขุ่นๆ แน่บัดนี้ มันสิเป็นขุ่นๆ อุตัวเด้อบัด ใส่ข้าวคั่วลงไป หอมครับ ขาดบ่ได้ มาเบิ่งครับ ตอนเสร็จแล้วครับ หน้าตาครับ ตอนนี้เราก็ไปอุ่นใหม่ นี่ เสร็จแล้วครับพี่น้องเอ๋ย ข้าวคั่วเปื่อยเรียบร้อย ตักเสิร์ฟครับ ตักเสิร์ฟ นี่ครับ ได้สองถ้วยครับ ตักซะก่อน ถ้วยใหญ่ๆ อายฮ้อนๆ ครับ ข้าวเหนียวนึ่งมาใหม่ๆ ครับ ฮ้อนๆ โอ้ย ผักหลายๆ เนาะครับเนาะ ตอนเอี่ยนใหญ่ๆ มาครับ กินข้าวนำกันครับบาดนี้ นี่ครับ เบิ่ง พี่ ตอนเอี่ยนตอนเดียวครับ เต็มซ้อนอะเนี้ย เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ซดเบิ่ง เป่า เป่าก่อนสิลวกลิ้น เฮ้ย คักคัก แซ่บ มันว่า กับทีมงานเนาะครับ เมื่อวานนี้นะ ผู้เสื้อดำๆ นั่งเป็นอาวไว้นั่น เพิ่นคนแทงเอี่ยนครับ ผู้เสื้อฟ้าๆ ก็ สจ.จอยครับ โชเฟอร์ขับรถซาเล้งไปเมื่อวานนี้ มา มาครับ มากินข้าวนำกันพี่น้อง เอ้า ไก่ก็ตีกันทางหลัง นี่ครับ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน แนวแก้คาวก็มีครับ บ่อึด บั้งใหญ่บั้งน้อยมีเบิด โซเลกันไปครับบาดนี้ เลียนิ้วกันครับ แซ่บแฮง เชิญนะครับเด้อ กินข้าวนำกันครับทุกท่าน ผู้เสื้อฟ้า นั่งเก้าอี้ข้างล่างนั่น โชเฟอร์รถเมื่อวานนี้ ทีมงานครับ ไอ้กล้วยของเฮา เสื้อกล้ามสีฟ้า แล้วก็อีกผู้หนึ่งก็หมู่เพิ่นครับ หมู่เพิ่นเฮ็ดงานนำกันครับ แซ่บแฮงเพิ่นว่า เพิ่นว่า โอ้ย ต้องจั่งซี้ เพิ่นว่า สุดยอด เคยไปกินอยู่หม่องหนึ่ง เพิ่นว่า มันบ่จั่งซี้ได้รสชาติ เพิ่นว่า ใส่หยังบ่เนี่ย มันบ่ผ่าน บ่ผ่าน เพิ่นว่า